มาสวยหรูนะครับวันนี้ Full Original นะครับประดิษฐ์เหลี่ยมนี้นะครับ เสนอ
กินข้าวหงไปหงไปแล้วครับ
ข้างในฝั่งละ 15,000 อาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่เพราะว่า เจ้าถิ่นนะครับเขารอราคาต่อรองนะครับนี่คือมือกล้องสมัครเล่นนะครับ ฝีมือนักตะกร้อเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะ นะครับ โอเคกลับสู่เกมนะครับ เจ้าหงเฟยหงยังอยู่แค่แต้มต่อนะครับ8-3ครับ โอเคก็เอียงมุมกล้องไปที่ซุปเปอร์แม็กนะครับ ตรงนี้เสิร์ฟเสียนะครับ ดูอยู่ภูเก็ตชัดดีทักทายเจ้าโจนะครับแล้วพี่ปังแป่งนะครับและป๋านันทวุฒินะครับหรือว่าป๋าวุฒินั่นเองนะครับ วันนี้ทีมงานขอนแก่นนะครับมวยน้อยๆของป๋าวุฒินะครับ ก็มาเยือนสนามเสรีไทยนะครับ บวกแผลนอกรอบไปหลักหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าก็อดซิลล่านะครับ เจ้าก็อดซิลล่านะครับมาทำเงินที่สนามเสรีไทย หลายตังเลยนะครับ ตามแต้มของกรรมการที่ขานนะครับ แต้มค่อนข้างขาดนะครับ ขานอกที่ลองมานะครับ3-2ลองกันถึง 20,000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามเล็กที่ราคาพอได้นะครับ ไม่ใช่สนามใหญ่นะครับ แฟนๆก็อาจจะมีหลั่งไหลมาชมแมตช์นี้เหมือนกันนะครับหลังจากที่ฟู โพสต์คู่นี้ลงไปเมื่อหัวค่ำนะครับ 9-3 นะครับ ฝั่งโน้นยังไม่ได้แต้มนะครับได้แค่แต้มต่อนะครับผม แล้วก็ลูกนี้ออกนะครับ ขอทักทายเจ้าเตยนะครับเตยซัมติงนะครับนักตะกร้อที่เซฟเงินแสน200,000ของพี่เสือแว่นเมื่อคืนอยู่ฉมังเลยนะครับ โอเคดูช็อตนี้ก่อนนะครับของซุปเปอร์แม็กไกลแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
หมีขาวต้อนไปแดกหมดแล้วขานอกอ่ะ หมีขาวต้อนไปแดกหมด181ไม่ทันเลย หลังต้องมัดตีนมัดมือไม่ให้เข้าสนามหมีขาวไปแดกหมดเลย
โอเค
ไม่ได้ทันเลยหมีขาวไปแดกหมด
ไอ้มีหลบกล้องหน่อย YouTube เขาไม่อยากดู
เฮ้ยกูเป็นปบไอ้นี่นะนี่ไอพี่เลี้ยงนะมึงโอ้โหตายแล้ว
ช็อตนี้เก็บอยู่ไม่อยู่ มาแล้วนะครับนี่คือเสียงของกองเชียร์นะครับ หวงเฟยหงนะครับ ได้2แต้มติดกันเลยนะครับ ก็จะ ซุปเปอร์แม็กยัง ขานอกอาจจะกดดันนิดนึงนะครับเนื่องจากต่อราคา 8-1 ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าซุปเปอร์แม็กพ่ายคราวนี้ทองถึงกับอยู่โรงจำนำเลยทีเดียวนะครับ ยืมเขามาใช่ไหมธกส.โทรตามอยู่
มากินเยอะเลยมากินเนี่ยเซียนเก่งบอกด้วย
ฮะ โอ้โหนะครับใครก็เล่นได้นะครับเสมอทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีคำว่าเสียแน่นอนนะครับเล่นสเต็ปของเซียนเก่งนะครับ เสมอทั้งสองฝั่ง โอเคนะครับ แต้มไล่ขึ้นมาอยู่ที่9นะครับ ถ้าในเชิงตะกร้อที่สูสีนี่ถือว่ายังไม่ห่างมากนะครับยังพอไล่ทันอยู่นะครับ อาจจะเดี๋ยวนะครับอาจ มีกระชอกแล้วนะครับซูเปอร์แม็กครับ นี่คือซุปเปอร์แม็กนะครับ นักตะกร้อในเหลี่ยมเดี่ยวแปรข้ามฟรีนี่ สำหรับส่วนตัวของฟูลอริจินอลยังให้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่นะครับ9-5 ครับ โอเคหวงเฟยหงเก็บอยู่แล้วนะครับ มาแล้วครับแรกคนละหมัดแล้วนะครับหวงเฟยหงเครื่องร้อนแล้วนะครับ เริ่มจะออกลูกเสิร์ฟกดดันเจ้าซุปเปอร์แม็กได้ดีนะครับ พี่ฟูไม่ข้องใจที่เจ้าบอลน้อยหลบนะครับวันนี้จริงๆต้องเป็นแมตช์ของบอลน้อยกับหวงเฟยหงนะครับ แต่ว่า เนื่อง ขอสู่เกมนิดนึงนะครับ5-9นะครับน้องบอลบอกสู้ยากนะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีแต่แม็กดักได้นะครับ ตี มาแล้วนะครับ หลังจากอดนอนถึงเที่ยงวันที่สนามเสรีไทยนะครับดูพี่ฟูเตะนอกรอบนะครับ เจ้าแม็กถือว่านอนน้อยนะครับ ถ้าเทียบชั่วโมงนอนนี่ มาแล้วนะกองเชียร์นะครับ นี่เป็นคู่เอก ไฟพิเศษนะครับของอาทิตย์ ที่ 11 กันยาปี 59 นะครับสนามศรีนครินทร์64นะครับ6-9 ครับหวงพี่หวงไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ มีหลุดแล้วนะครับ ขอ ระหว่างจังหวะนะครับก็ทักทายแฟนๆนะครับพี่ไก่ภูเก็ตนะครับเราต๋องนะครับเกาหลีนะครับขอบคุณมากมายนะครับที่เม้นเข้ามานะครับ9-6นะครับขอ อาจจะเป็นแมตช์ ที่โคราชนะครับมาพ่ายแพ้ไว้นะครับที่สนามนี้ วันนี้แม็กมาเก็บทั้งต้นทั้งดอกนะครับ จะเอาออกไปได้ไม่ได้นะครับ แต้มอยู่ที่10-6นะครับ โอเค แม็กเสิร์ฟเสียนะครับมีเพื่อนมี ต้องไล่หมีนะครับที่ชอบมาบังกล้องนะครับผู้ชมทะลักมาอยู่ที่590กว่าแล้วครับ จะถึง600ถึงไม่ถึงนะถอยลงไป570อย่างไวนะครับ เป็นตะกร้อคู่ใหญ่นะครับ นักตะกร้อฟอร์มแรงแห่งยุคนะครับหวงเฟยหงนะครับ ปะทะกับเบอร์1นะครับของเหลี่ยมเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ ตากล้องมันมานอสำหรับแฟนๆที่ถามมิฟูมานะครับวันนี้เตะที่ศรีไทยเรียบร้อยดีนะครับ แทบจะนับเหรียญจ่ายขานอกกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าจะแขวนรองเท้านันยางแล้วเหมือนกันนะครับ ง่ายแล้วครับลูกนี้หวงเฟยหงครับ ตีทางนะครับลูกนี้ หวงเฟยหงตีทางครับ ยังไม่ห่างนะครับ6-10นะครับ เหนื่อยไม่เหนื่อยนะซุปเปอร์แม็กเหนื่อยไหม หมดแรงแล้วนะครับ หลังจากหมดแรงที่เหลือก็คือหมดตังค์นะครับ นี่คือทีมงานโคราชที่ไปขายข้าวมาเพื่อแผลนี้นะครับ หลังจากเที่ยวก่อนนะครับ
รถเปล่ากลับมา
สงสัยต้องโบกรถขายแตงโมกลับโคราชแล้วมั้งครับแมตช์นี้
ได้ยินว่าแพ้ใส่ก็ตีรถเปล่า
ขอวน โทษทีนะครับที่นอกรอบไปนิดนึงบางจังหวะนะครับ โอเค ซุปเปอร์แม็กเก็บได้ไม่น่ามีปัญหานะช็อตนี้ ดูลักษณะขึ้นตีนะครับ ไม่ได้ล้มกิ้งล้มหงายเหมือนใครบางคนนะครับขึ้นตีแล้วก็แขนไม่ลงพื้นนะสังเกตท่าขึ้นตีของเขานะครับ ขึ้นบิดเอี้ยวตัวนะครับลงกลับยืนท่าเดิมนะครับ อาจจะคล้ายๆนักยิมนาสติกได้เลยทีเดียวนะครับ10-6ครับ หวงเฟยหงเก็บได้นะครับ ไม่อยู่นะลูกนี้ ปกติแง่งของเจ้าซุปเปอร์แม็กนี่ซื้อขนมกินได้นะครับ ก็จะมีแฟนๆนะครับที่หลั่งไหลมาขอนแก่นนะครับตีรถถึงโคราชยังยูเทิร์นกลับมาหลังจากที่เห็นโพสต์คู่นี้นะครับ ก็ต้องยอมทุ่มทุนเติมน้ำมันนะเนื่องจากบวกเยอะที่เสรีไทยนะครับ ที่ขอนแก่นริมบึงนะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้ซุปเปอร์แม็กแก้ได้ไม่ได้ ลูกนี้ออกค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่ขึ้นมา7-10นะครับเหลือช่องห่างแค่แต้มต่อนะครับผม เหลือช่องห่างแค่แต้มต่อนะครับเนื่องจากซูเปอร์แม็กแมตช์นี้ต่อ3แต้มครับ โอเคขอทักทายแฟนๆหน้าจอ โอเคขอกลับสู่จอ7-10แล้วนะครับ ลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับไม่สวยเท่าไหร่ครับ แก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ของซูเปอร์แม็กนะครับ ต้องบอกว่าชั่วโมงนอนของซูเปอร์แม็กน้อยนะครับ อยู่เสรีไทยยันเช้านะครับ จับขานอกหมดตูดนะครับสำหรับซูเปอร์แม็กนะครับขาวงในรายงานมานะครับ ต้องลงเตะเองแล้วนะครับ เป็นนักกีฬาที่น่าเห็นใจเลยทีเดียวนะครับ ใครๆที่เป็นแฟนเฟซของซูเปอร์แม็กโคราช ก็จะเห็นโพสต์ เพ้อเช้าเพ้อค่ำนะครับโสดบ้างไม่โสดบ้างตามกระแสนะแล้วแต่อารมณ์เขานะ
เฮ้ยวัด ไอ้วัด
นี่คือทีมงาน
วัดสิทธิ์เก่าใหม่เป็น600
นี่คือเซียนเก่งนะครับ ทองข้อมือจะหลุดไม่หลุดอยู่ที่แมตช์นี้นะครับ ทุ่มสุดตัวนะครับ
11เยอะเหลือเกินครับช่วงนี้11 8 1 5
ไม่มีปัญหาครับ
4 1
โอเคดูโฉมหน้าของเจ้าซูเปอร์แม็กนะครับ
ที่ก็ล้อไปข้าง
น่าจะยังเหลือพละกำลังเป็นนักตะกร้อที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ10-7นะครับไม่ห่างนะครับ
เต็มที่ก็ล้อไปก่อน
ผู้ชมเกือบทะลุ600นะครับขอบคุณทุกคนทุกเม้นต์นะครับตอนนี้หน้าสายตาผมจ้องอยู่ที่ ลูกนี้เตะออกนะครับ ลูกนี้เตะออกนะครับ ดูวิธีนะครับพิธีกรก็ได้แต่คำนวณนะครับว่าลูกนี้น่าจะเตะออกนะครับ ขอทักทายแฟนๆนะ สำหรับพี่อั๋นนะครับไออั๋นเองนะครับ หลายๆคนนะครับทักทายพี่อ้วนนะจะโด่งด้วยนะครับ ซุปเปอร์แม็กขึ้นนำ11-7นะครับ
ต่อทิปนี่ลงไม่ครึ่งล้อเลยนะ
ค่อนข้างฉลาดนะครับ แฟนๆเชียร์นะครับ เหลี่ยมนี้ตามเชิงก็ยังถือว่า ยังห่างซูเปอร์แม็กอยู่ กิ๊กหนึ่งนะครับ7-11นะครับ พลังเขียวของซูเปอร์แม็กก็มีน้ำหนักใช้ได้นะครับ ก็จะมีสเต็ปสไตล์ ต่างสไตล์กับเจ้าเตยนะครับฝีมือเหลี่ยมนี้เจ้าเตยก็เล่นได้ดีนะแปรข้ามฟรี เอกลักษณ์ของเตยก็คือตีลูกครับ โอเคลูกนี้หวังเฟยเก็บได้นะครับ โอ้โห โอ้โหลูกนี้นะ ซูเปอร์แม็กเกี่ยวหลังเท้านะครับ ถือว่าเกือบขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ เจ้าซูเปอร์แม็ก
เสียเก่งอาชีพตั้ง 200หน้าตาจะไหล
ฉีกหนี้ไปอีก นะครับ 12-7 นะครับโอเค
พูดเล่น
ทักทายเจ้าโอนะครับโอผักเขียวนะครับจากค่ายสุรินทร์นะครับ หงเฟยหงนะครับเก็บได้ลูกนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ กองเชียร์ของหวงเฟยหงก็ยังเชียร์อยู่นะครับ ทักทายจะลุดเน็ตกากนะครับธรรมดานะของรุดเส้นไก่นะหลังจากเสียไก่ไม่ยอมซื้ออินเทอร์เน็ตนะครับทำให้พลาดในการชมแพร่ภาพสดสัญญาณดีๆนะครับดูเหลี่ยมนี้แม็กพลาดแล้วครับไกลแล้วครับ แล้วก็ดีนะครับ แก้ไขได้ดีนะครับ
เราขาหัวตำเน็ตแล้ว
ติดเน็ตแล้วแม็ก
ที่
สะดุด นะครับสำหรับแฟนๆขอเอียงมุมกล้องนะครับ มุมนี้เลยกันนะครับ 12-7 ครับผม ลูกนี้ออกนะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับที่แฟนๆเฟซ ของฟูลออริจินอลนะครับที่ดูอยู่ครับ ก็ถ้าสะดุดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากสัญญาณ 4G บ้านเรายังไม่ชัวร์นะครับ โอเค จะซูแม็กตีมา ลูกนี้ ยังตีไม่เต็มข้อนะครับสำหรับซูเปอร์แม็ก สไตล์ การเดี่ยวของเขานะครับมีเขียวมีขึ้นตีนะครับแต่ถ้าเป็นเทียบกับเจ้าเตยนะครับ เตะทุกเม็ดนะครับคล้ายๆกับเจ้าหนุ่มบอลน้อยนะมือกล้องเสื้อลายนะครับ ตัวนั้นเตะทุกเม็ดนะครับ หวงเก็บได้นะครับ นี่คือหวงเฟยหงนะครับ คู่ต่อสู้คนต่อไปที่สนามสีไทยนะครับ ปะทะกับซะของตันแน่นอนนะครับ ทักทายพี่ไก่ภูเก็ตนะครับและเจ้าแซมนะครับแล้วก็เจ้าอ้นดีเดือดนะครับ โอเค ขอเอียงมุมกล้องมาที่ตรงนี้โอ้เสิร์ฟค่อนข้างดีนะครับ ซุปเปอร์แม็กยังเก็บได้ แฟนๆที่ทุ่มทุนเชียร์ เจ้าหงโฟหงก็ทั้งนอกในก็ รางวัลหลายหมื่นบาทเหมือนกันนะครับ แผนนี้ เจ้าห่วงเป็นรองทำให้กองกลาง อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับแต่ราคาต่อรองนี่ ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต่อค่อนข้างขาดนะครับ โอ้โห ลูกนี้ซูเปอร์แม็กเก็บผู้ชมนะครับทะลักขึ้นมาอยู่ที่600กว่านะครับ สำหรับแฟนๆที่เม้นมาอาจจะไม่ได้ตอบ ทุกเม้นนะครับเนื่องจากเกมกำลังดุเดือดนะครับผมทักทายพี่เด่นนะครับจากค่ายสูงเนินโคราชนะครับ เป็นแมตช์ระหว่างหวงเฟยหงกับซุปเปอร์แม็กนะครับ7-12ครับผม เปิดหัวค่อนข้างดีนะครับ แมตช์นี้นะครับมือกล้องนะครับไม่เล่นการพนันนะครับ 3-2 รองนะครับ
ไม่เล่นแต่3-2 รอง
ใครต่อมานะครับ วันนี้แฟนตะกร้อหลั่งไหลมานะครับพี่ตีบางนานะครับทักทายค่ายบางนานะครับค่ายนี้ทั้งค่ายอ่อนทั้งค่ายนะครับ ใครไม่อยากเสียตังค์เดินไปได้เลยนะครับบางนากิโลเมตรที่8นะครับ สนนราคา300รับทุกเวทนะครับไม่เว้นทีมชาตินะครับ12-7นะครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าซูเปอร์แม็ก ปั่นลูกนี้นะครับถึงกับทัดเน็ตลงเลยนะครับ
วันนี้อาจารย์มาทุกสำนักครับปึงซีเง็กหรือว่าจะเป็นหงไฟหงหรือจะเป็นหงจินเป่าอาจารย์ของหงไฟหงก็มานะครับปึงซีเง็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูเยอะแยะอย่ามา
เอา
นี่ไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรมันไม่ต้องถ่ายผมดิครับ
โอ้เพื่อนคนดูอยู่เยอะ
ปึงซีเง็กก็มาไม่เห็นเลยครับนู่นน่ะฝั่งนู้นอาจารย์ของหงไฟหงอ่ะ
พอเขามาดูกีฬานะไม่ใช่มาดูตลกนะครับสำหรับเจ้าหมีขาวรัสเซียนะครับ
ครับก็ตลกบ้างอะไรบ้างนะครับ
สีสันตะกร้อขานอกอีกคนนึงนะครับ
ก็ดูดิครับ
ขอหันหน้ากล้องสู่
ปึงซีเง็กยังมาครับผมก็ยอมรับนะครับ
เกมนะครับ7-13นะครับค่อนข้างขาดอยู่นะครับตอนนี้ ผู้ชมทะลักมาอยู่ที่600กว่านะครับ หยอดค่อนข้างดีนะครับแต่แม็กไม่ลงนะครับ
เอาไงลูกปืนซีเง็กมาไง
สำหรับทักทายจะตักนะครับ ตักแต้มเดียวนะครับเมื่อคืน ถึงกะออกไก่นะที่สนามเสรีไทยนะครับ13-7นะครับ โอ้โหลูกนี้มุมกล้องอาจจะไม่ทันนะครับ ตีสุดเลยนะครับลูกนี้ ขอตั้งมุมกล้องที่ตรงๆเลยแล้วกันนะครับ
แล้ว
มี
กดกูลงอยู่อย่างนี้นะมึงสูเนาะ กูก็อยากออกกล้องออกแกล้งมั่ง
ไกลแล้วนะครับซูเปอร์แม็กไกลแล้วครับ
ไปแล้วครับ นะครับ
ลูกนี้แก้ไขได้ดีนะครับ แมตช์นี้แม็กโคราชต้องพึ่งยาโมนะครับ
ไหนๆขอดูเลยอันเนี้ย
ทักทายนะครับ
หงไปหง
สำหรับ
อันนี้
แฟนๆขอนแก่นอีกคนนึงนะครับบอกพี่มนัสได้ตังค์เยอะรีบกลับพี่มนัสวันนี้ได้ตังค์เยอะนะครับขอนแก่นนะครับที่เข้ามาร่วมชมแพร่ภาพสดนะครับ รวมถึงสวัสดีครับเจ้าบอลนะครับบอลมวยอ่อนนะครับ ตึงโอเคหวงเฟยหงนะครับ วันนี้อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ ฟูหลังจากที่อดนอนได้เสรีไทยแล้วก็มุ่งหน้ามาที่สนามนี้ มาจีบเหลี่ยมนี้เพื่อให้แฟนๆได้ชมนะครับจีบสดๆเลยนะครับ มาเยือนถึงสนามเหย้าของหวงเฟยหงเลยนะครับ ทักทายเจ๊เก๋นะครับพอซุปหน่อไม้นะครับนี่ไม่ใช่ซุปหน่อไม้นะครับ สำหรับเจ๊เก๋มารินีนะครับที่ทักทายหยอกล้อเจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับมีความสนิทสนมเป็นการ ส่วนตัวเกี่ยวนะครับ
โดนพละกำลังไอ้นี่เอาไป
แต้มค่อนข้างขาดนะครับ
ผู้ชมนอนดูในเปลสบายสบายเลย
ครับผมจังหวะว่างๆนะครับขอกลับมาดูที่แป้นพิมพ์นะครับแฟนๆเม้นเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้ตอบทุกเม้นยังไงนะครับก็ขออภัยมากๆนะครับ เป็นแมตช์ไฟของซูแม็กเดินสายนะครับ 14-7 นะครับ ทักทายพิทักษ์นะครับ พิทักษ์ FC นะครับ ทักทายเจ้าซุปเปอร์แบงค์ชุมแพทัวร์ด้วยนะครับ รุดเซียนไก่นะครับ ถามว่าเจ้าจืดหมดตูดหรือยังนะครับ ขออย่าตอกย้ำนะครับเพื่อนเกินนะครับรุดเซียนไก่นะครับ รู้ชะตากรรมก็เลยไม่มากับทีมงานโคราชเดินสายนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ถอนทุนนะครับ โอเคดูเจ้า นี่คือฝีมือของซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ โคราชแพ้ที่เสรีไทยนอกรอบนะครับโดนค่อนข้างเยอะนะครับหลายหมื่นนะครับ เกือบ 40,000 แต้มเดียวเกมครับของเจ้าซุปเปอร์แม็กโคราช โอ้โห ก็จบเกมการแข่งขันนะครับ ยินดีกับชัยชนะของ เจ้าซูเปอร์แม็กนะครับวันนี้ขอเอียงมุมกล้องนะครับ อยู่ที่โฉมหน้าของผู้ชนะนะครับ ปราบหวงเฟยหงนะครับตามคาดนะครับ ขอบคุณเจ้าแม็กนะครับที่จะให้ทิปพี่ฟูนะครับสำหรับค่าอ่านเหลี่ยมเหลี่ยมนี้เป็นเงิน 2,000 บาทนะครับทักทายพี่ชัยสวัสดีครับพี่ชัย นะครับ นี่เป็นสปอนเซอร์งานถ้วยของเจ้าซุปเปอร์แม็กนะครับค่อนข้างสนิทสนมนะครับ